อีกฝ่ายภายในสามคำ
น่าเบื่อมาก มาก อืม อืม
ให้เลือกอีกฝ่ายห้าคนหรือห้าขวบพร้อมเหตุผล
ห้าขวบแล้วกันครับจะได้ไม่ต้องพูด
รู้ได้ไง
อืม
เผาวีรกรรมหรือนิสัยลับๆของอีกฝ่ายหนึ่งอย่าง
เขาไม่อุ่นไก่ทอดให้
ไม่ใครเขากินไก่ทอดแบบอุ่นแล้วครับเราซื้อไก่ทอดมาเนี่ยสั่ง ไก่ทอดมาส่งที่บ้านเนี่ยเปิดกล่องมาเนี่ยมันยังร้อนๆหนังมันยังกรอบๆถ้าเอาไก่ทอดไปอุ่นเนี่ยหนังมันจะไม่กรอบมันจะเปื่อย แล้วใครเขากินไก่ทอดมาร้อนๆมาแบบนี้ไปเวฟจะบ้าเหรอ
บอกเสน่ห์ในตัวอีกฝ่ายมาสามข้อ
ขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจ อารมณ์ร้อนเสน่ห์ของเขาเลยสามอย่างเลย <laughs> ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยอันเนี้ย
อวัยวะที่ชอบที่สุดในตัวอีกฝ่าย
ชอบ ชอบหลังเขาครับ เขามองข้างหลังดีกว่ามองหน้ามัน